สวัสดีค่ะ มาทักทายแม่ลูกกันนะคะ ม่วนกุ๊บในดงสวีเดนค่ะ สิมาหา เดินไปร้านมือสองจ้ะร้านมือสองอยู่นี่ เห็นป่ะพี่น้องจ้ะ นี่ ร้านมือสองอยู่ทางนี้ ไป ไปลุยหาซื้อเสื้อผ้าซื้อหยังเบิ่งกันได้เบิดจ้ะ นี่ ร้านมือสอง อยู่ใกล้ๆบ้านแม่เจสันเองจ้ะ ไป ลุยกันค่ะ เบิ่งพี่น้องเอ๋ย เดินให้ระมัดระวังเด้อพี่น้องจ้ะ เอาเอาเอา <laughs> ระวังด้วย ถึงแล้วค่ะพื้นเป็นน้ำแข็ง เป็นน้ำก็มีจ้ะ ไป ลุยกันค่ะ ไปเลย ไปหาของเล่นละเจสันหน่อยนี่ น้อง เสื้อผ้ามือสองจ้ะ เออพี่น้องจ้ะ นี่ ยังมังงามเลยนี่ เท่าไหร่ อันนี้เป็นหมวก สี่สิบห้า เสื้อราคาเท่าไหร่ไม่รู้ หกร้อยเก้าสิบห้า โอ้ย แพงเนาะพี่น้องจ๋าไป ไปต่อค่ะลูก ไปดูของเล่นนะไป นี่ ประเด็นก็คือมาเบิ่งของเล่นเด้อพี่น้องจ๋า เบิ่งของเล่นของเจสันน้อย หม่องย่างช้อปปิ้งของเพิ่นน่ะ เบิ่งรองเท้าเด็กน้อยดูพี่น้องเอ้ย สิออกใหม่เด้นี่ นี่รองเท้ามือสอง สี่สิบห้าโครนพี่น้องเอ๋ย ไป มาลุยกัน เสื้อผ้าของเด็กก็มีพี่น้องเอ๋ย มีทุกอย่าง คุณ ไอ้ <laughs> ไอ้ที่กัดลากมานี่คือลากมาซื่อๆเด้พี่น้อง ลากว่าเป็นลากมาซื้อเด้ <laughs> ไป ไปดูของเล่นเธอมา ไป เดินไปเลย โอ้เสียเด็กน้อยนักนะพี่น้องเอ้ยดู นี่ ตาฮักคัก <laughs> ไป อ่ะ ไป ไปดูของเล่นลูก
Ja.
นี่โซนเล่นของเด็กน้อย เป็นของเล่นพี่น้องจ้า ถ้าสิเจสันน้อยเพิ่นมักมาเบิ่งอันของเด็กน้อยอยู่นี่ล่ะ อุ้ยมันมีอันนี้ด้วย Blackfish
Ja, ser.
นี่ไง เป็นหมอน มันเป็นหมอนลูก เห็นไหม ฮะ ห้าสิบห้าโครนพี่น้องเอ้ย เป็นของเด็กน้อย อันไหนชอบยัง
Wow. Wow.
ว่าพี่น้องเป็นเก้าอี้นั่งกินข้าวของเด็กน้อย ก็มีขาย ปุ่น มีเยอะแยะเลยเก้าอี้พี่น้องเอ้ย เลือกตามใจชอบ พวกสเก็ตหมู่นะ พวกกันเล่นของเล่นเล่นหิมะหมู่นี่ มีขายเบิดพี่น้องจ๋า บ่จำเป็นต้องไปหาซื้อไหม นี่ ลุงรถเข็นหมู่นี่ ของเด็กน้อย นี่
นะ นะ
อะไรคะ เมื่อว่าของใส่ของสอยได้พี่น้องจ๋า มีทุกอย่างเป็นตู้เป็นโซฟา มีหมดทุกอย่างให้เราเลือกพี่น้องจ๋า เก้าอี้ เก้าสิบห้าโครน พี่น้องจ๋า ไหมอัน ผม ผมปูอัน ปูห้องปูพื้นไหม ลองดู พี่น้องเอ๋ย ผืนบักใหญ่พุ่น โซฟา เอ้ยโซฟามานะ เตียงนอน ฟูบ มีให้เบิด
Ooh.
อืม ไป เราเดินไปดูอันอื่นอีกไป นี่เด้อพี่น้องจ้า อันนี้โซนของเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย โซนเสื้อผ้าของเด็กน้อยหลายโพดโพพี่น้องจ๋าจัก ออกใหม่ๆนุ่น จนว่าฮอบสี่ห้าขวบหกขวบ แถวนี้แม่นกระจะเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ไทยห้วยเห็นจ้ะ ร้านมือสองของสวีเดน มีให้เลือกเยอะแยะเลยจ้า เด็กน้อยมันใหญ่ไว้พี่น้องจ๋ามาหาซื้อเอารถ ซื้อแล้วเฮาก็เอามาบริจาคอีกคือเก่า นี่ของเด็กน้อยผู้หญิงนี่ โซนของเด็กน้อยผู้หญิงก็ตั้งหากเด้พี่น้องจ๋า ไปตาหักตาหัก น่าหัก ไปนี่จ้า นู่นมองหันเป็นมองอัน เป็นผ้าปูที่นอนไปจังสันพี่น้องเอ๋ย ดูเบิ่งเสียดู เสียของเด็กน้อย นี่ ร้อยยี่ใส่ร้อยยี่สิบถึงร้อยเจ็ดสิบนี่ ไปไปละ เดินไปหาเดินที่เดินดูอย่างอื่นต่อ ฮะ ไปลูกไป มา นี่โซฟาหมู่จังซี่ก็ขายเด้พี่น้องจ๋า ไป นี่เสียใส่บักใหญ่นี่ ใส่ผู้ใหญ่ๆมีเบิดทุกไส้พี่น้องเอ๋ย สีสันสดใส มารับมาชมกันเด้อค่ะเด้อ ร้านมือสองของสวีเดน มีทั้งอันแพงทั้งอันบ่แพงก็มีเบิดละจ้ะ ไป ม่วนๆกันค่ะกด ซับสไครบ์กดไลค์ให้แม่เจสันนำแน่เด้อจ้ะไป มาลุยดูกันต่อค่ะ พี่น้องเอ้ย เสียหลายเสีย รองเท้ากระบงกระเป๋าก็มีพี่น้องจ้ะ กระเป๋ามือสองคนนั่น พระเจ้าเพิ่นเอามาบริจาคเอามาขายราคาถูกๆ จั่งซี้ก็มีเบิดจ้ะ อืม รองเท้าเด้อ อืมแม่นไผสิมาใส่เนาะบัดนี้ มีหมด เบิ่ง พู้น กระโปรงกระเป๋าพี่น้องเอ้ย ให้เบิ่ง บ้านเราเห็นก็ โอ้ เป็นแต่อยากไปซื้อแท้ ไป เจสัน มา นี่รองเท้ารองเท้ากันหนาว นี่ รองเท้ากันหิมะก็มี <laughs> ไป ไป โอ้ยพี่น้องเอ้ย สมม่วนม่วนเพลินเพลินกันเด้อจ้าเด้อ รองเท้า มือสองเด้นี่ มือสอง ของไนกี้จ้ะ ของแท้นะคะ มันใส่ใดเนาะมานี่เนาะ ของที่ใส่น้อย อ๋อ ใส่ไซส์สี่สิบ ของไนกี้ ของแท้ค่ะ ไซส์สี่สิบราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าโครน นี่ แพงอยู่เด้พี่น้อง ของมือสองมาขายสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าโครนน่ะแปลว่าแพงอยู่เดะ แต่ว่ามันก็ใหม่จ้ะ อาจสิใช้ได้
Samma,
ให้เบิ่ง
vill samma som ligger där.
คนใช้อาจสิใช้บ่ บ่ บ่หลายครั้ง
Mamma, mamma. Vem som ligger där så?
มาม่าไม่เอาค่ะ มาม่าไม่เอา
Okej.
เราไม่ได้ซื้ออะไรซื้อแต่ของเล่นให้เจสันนี่ นี่ ที่ได้ก็คือของเล่นของเจสันน้อยจ้ะ อ่ะไปแล้วเร็ว ไปแล้วนะคะ มาบัดมารับมาชม อ่า ของมือสองงามๆสวยๆงามๆหมุนเห็นบ่ ของไนกี้อีกแล้ว แต่สีนี่จ้าบขนาดพี่น้องเอ๋ย ร้อยยี่สิบห้าโครน ไนกี้ พุ่นถ้วยซามน้ำมะกรอยู่ฟังพุ่นพี่น้อง เอาซ้ำนี่ก่อนเด้อจ้าเด้อ คลิปมันสิ อ้าวตบเลย <laughs> เอาบ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ เข้ามา เบิ่ง ช่องแม่เจสันม่วนกุ๊บในดงสวีเดนค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย